พื้นก่อนนะครับ ก่อนฉีดล้างนะครับ เนี่ยครับ ดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวเก็บขี้ขยะอะไรออกก่อน นะครับ ถ้ามีขี้ขยะก็เอาออกมั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมันเยอะ ครับฉีด เดี๋ยวเราค่อยฉีดล้าง เก็บขี้ตะไคร่อะไรที่เอาออกได้ออกไปก่อน แล้วก็ได้เบาแรงตอนฉีดนะครับ เนี่ยขี้ขยะอะไรแบบนี้เก็บให้หมดนะครับ มันมันจะได้ไม่ติดช่องร่องน้ำนะครับ อันไหนแซะได้แซะไปก่อนพอดีเราก็ได้ดูด้วยตรงไหนมีรอยแตกรอยอะไรเนาะ พื้นนี่ครับดาดฟ้าจะต้องฉีดฉีดล้างทั้งหมดนะครับ เราก็ไล่เก็บมาเนาะไล่เก็บไล่เก็บ ใส่ถุงดำนะครับ เก็บขยะออกเป็นบางส่วนนะครับ เวลาเราฉีดล้างมันก็ได้ไม่ ไปขังในรูน้ำทิ้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับดูพื้นที่นะครับ เลอะดำปี นะครับ ดำปีดำปื๊ดๆมีขยะเยอะแยะนะครับ เก็บก่อนนะครับ อ่านะครับ